สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ ARIGATOU Go I Must เราก็มีกิจกรรมแจกของฝากจาก Hamanako กัน ใครอยากร่วมสนุกนะคะ ไปเจอกันได้ที่ Facebook Page นะคะ ARIGATOU Go I Must มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
สนับสนุนโดยเที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday ขนมถั่วลันเตาอบกรอบตราสแน็คแจ็ค รถจักรยานยนต์ Honda Click 125i ใหม่
อืม
โอ้โห
ลิลลี่สั่งมาแล้ว
โอ้ โหสวยเหรอ ร้อน
ไปชมวิวกัน
ไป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 
นี่อะไรเนี่ย
อยากดูว่า ขอดู ขอตั้งหน่อย
ได้
อันนี้เขาปิดไม่ให้เราดูอ่ะอยาก
100 เยน
และที่นี่นะคะคือจุดชมวิวโอกุซายามะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิว 360 องศาที่สูงและสวยที่สุดสำหรับการชมทัศนียภาพรอบทะเลสาบฮามานาโกะและมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ นอกจากวิวสวยๆแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีไฮไลท์เป็นระฆังบอกเวลา ที่จะบรรเลงดนตรีน่ารักน่ารักให้เราได้ฟังในทุกๆ 1 ชั่วโมง
แล้วมันก็เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมง
หลับกันหมด
ที่นี่เขาโด่งดังเรื่องเค้รื่องดนตรีแบบที่เล่น
จบแล ว อ๋อ
ด้วย mechanic ของตัวเองได้อะ
ไม่แล้วนี่มันบ่ายสองพอดีไง เพราะว่าที่นี่เขาจะเล่นทุกๆชั่วโมง
อืม อ
แล้วนี่บ่ายสองพอดีก็
ืม
โชคดี โชคดีของเรา
มากันเป็นคู่ๆอ่ะ
แล้วก็มากันเป็นคู่
จ้าคู่ นี่ไง
อะไรอ่ะ
ยูมิคัตสึระ Lover Sanctuary เหมือนอวยพรให้คนที่เพิ่งแต่งงานกันหรือคู่รักอะไรเงี้ยที่มาที่ตรงเนี้ยขอให้มีความสุขมีชีวิตครอบครัวที่ดี
อืม
งามแล้วก็ เป็นคำอวยพรจาก เป็นแบบเหมือนดีไซเนอร์เกี่ยวกับการแต่งงานที่ชื่อดังอ่ะ
อื
คนเนี้ยยูมิคัตสึระ
ม โอ้
อือหือ
มีหน้าละมีแบบระฆังระฆังนะเหมาะแบบ เหมาะกับการมาเป็นคู่
นี่ ทำไมนะ จินมาก
จากนั้นนะคะเราก็เดินกลับไปขึ้นรถบัสที่ป้ายรถบัสคันซันจิออนเซ็นไปลงที่สถานีฮามามัตสึเพื่อเปลี่ยนรถบัส นั่งต่อแค่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็จะถึงนางาตะจิมะ Sand Dunes เนินทรายขนาดใหญ่นะคะของเมืองฮามามัตสึค่ะ ซึ่งนากาตะจิมะ Sand Dunes นะคะ เป็นเนินทรายที่มีขนาดใหญ่1ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่นเลย โดยมีระยะทางจากชายฝั่งทะเลกว่า 600 เมตร และมีทางเลียบชายฝั่งยาวกว่า 4 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว
โอเค
นี่เราเดินมากันกี่วันแล้ว
ข้าจะไม่ไหวแล้ว เจ้าไปก่อนเลย
เนี่ย เราจะตายกลางทะเลทรายหรือเปล่านี่
จะปล่อยเขาไว้ตรงนี้
ไม่ ข้าจะปล่อยเจ้าได้ยังไง
เจ้าไปก่อนเลย
ไม่ได้
ข้าไม่ไหวแล้ว
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
นี่ที่เล่นกันมาเนี่ยไม่มีความหมายเลยใช่ไห้ม
คอยบ่ไหวแล ว คอยบอกว่าคอยบ่ไหวแล้ว
เนี่ย ทำไมมันมีแต่คู่เนี่ยไม่เข้าใจเลย
ก็ดูสถานที่สิ
ประเทศนี้มันจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องโมโห ไม่ต้องใส่ inner โอ้ย
และนอกจากนี้นะคะ ทุกๆเดือนพฤษภาคมที่ชายหาดแห่งนี้ก็จะมีจัดเทศกาลเล่นว่าวกันด้วยแหละ เขาว่ากันว่าจะมีว่าวลวดลายสวยกว่าร้อยๆแบบนะคะลอยอยู่บนท้องฟ้าให้เราได้ชมกัน รอบบริเวณชายหาดเลยล่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
ลงมาหาเขาหน่อย ทำไม ตัวนี้แคะแก้วอ่ะ
ก็พลาสติก
โห อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ย เตาเซนซันนี่
นู่นไงลูฟี่